Falling apart. I've waited so long to catch my breath. I'm awake, I'm alive. It made me who I am. Never mind, I survived. Time after time, through the pain I feel, through the hate in me, it goes on and on again. Enjoy the ride while you're alive and scream, never mind. I've waited so long to catch my breath.
โย สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกๆคนด้วยครับ อยู่กับผมออตโตเป็นยังไงกันบ้างกับตู้กาชาอาจารย์ Skirk ดวงดีกันไหมครับ ไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าโดนกันไปกี่ roll สำหรับคนที่ดวงดีผมก็แสดงความยินดีด้วยนะ แต่สำหรับคนที่ดวงเกลือไม่เป็นไรครับ ยังมีคนเคียงข้างคุณนั่นคือผมฮะ หลุด rate อย่างหนักหน่วง และลึกสุดใจอย่างเจ็บปวด สุ่มกาชาให้คนอื่นใน live stream มีแต่คนดวงดีๆ เบิ้ลทองกัน พอสุ่ม ไอ ดี ตัวเองเรียกได้ว่าสถานการณ์เลวร้ายมากๆครับ ตู้ด้านหน้าถัดไปนี่น่าจะจบด้วยการคว้าแสงเหมือนเดิมเพราะว่าเกลือตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ความเกลือก็หยุดยั้งพวกเราไปได้ เราต้องมีอาจารย์ Skirk ไว้ใน ไอ ดี ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูวิธีการเล่นอาจารย์แบบเข้าใจง่ายๆ แต่ได้ผลลัพธ์แบบแรงๆกัน เมื่อพร้อมกันแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเราไปลุยกันเลย จุดเด่นของอาจารย์ Skirk จะเป็นเรื่องการจัดทีมให้มีธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งอยู่ในปาร์ตี้ของเราครับ เมื่อครบเงื่อนไขอาจารย์จะทำการ buff level สกิล E ให้กับทั้งทีมของเรา ผมยกตัวอย่างน้องกาแฟสกิล E ก็จะแรงขึ้น หรือถ้าเกิดเรามีฟูในทีมนะครับ สัตว์น้ำของฟูที่เน้นการทำ damage ก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นด้วย หรือตัวอย่างเชินเหอครับที่มีความสามารถในการ buff จากการกดสกิล E ก็จะ buff ตรงส่วนนี้ได้แรง อาจารย์เองก็เหมือนกันนะเขาแรงหลักๆมาจากสกิล E เลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่อัพตีปกตินะ ให้อัพ E นำแล้วก็ตามด้วยท่าไม้ตายครับ เนี่ยตัวคูณมันอยู่ในสกิล E เลย และต่อมาครับเราจะอัพสกิลท่าไม้ตายต่อเพื่อได้ความรุนแรงในการ burst damage รวมถึงอาจารย์ก็จะมีการกดท่าไม้ตายอีกแบบหนึ่งด้วยก็คือเป็นการ buff ในโหมดโจมตีปกตินั่นเองครับ และนอกจากนั้นเมื่อทีมของเราเป็นธาตุน้ำธาตุน้ำแข็ง การโจมตีของอาจารย์ที่มาจากโจมตีปกติ รวมถึงท่าไม้ตายก็จะสร้าง damage ได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย มาดู mechanic ตัวละครแบบเข้าใจง่ายๆกันครับ อาจารย์จะสามารถกดสกิล E แบบแตะเพื่อทำการเปลี่ยนจากโหมดขาวเป็นโหมดดำแบบนี้ครับ ซึ่งการโจมตีของเราทั้งหมดนั้นมันจะกลายเป็น damage น้ำแข็งหมดเลย เมื่อเรากดสกิล E แบบค้าง มันจะเป็นการเพิ่มเกจท่าไม้ตายของเราครับ พอเราทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำแข็ง มันจะมีการ drop รอยแยกมิติมาครับ drop ได้มากสุด สาม ชิ้น ดูดรอยแยกมิติเข้ามา มันก็จะเพิ่มเกจท่าไม้ตายให้อีก ทำให้มันมีปริมาณเพียงพอในการ burst damage ครับ และการกดท่าไม้ตายอีกหนึ่งแบบครับ เมื่ออยู่ในโหมดดำสามารถกดท่าไม้ตายซ้ำได้ก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวเอง ซึ่งมันสามารถดูดรอยแยกมิติเข้ามาได้ด้วยนะ สรุปเสร็จสรรพวิธีการดูดรอยแยกมิติมีทั้งหมด สาม แบบครับ กดชาร์จโจมตีในโหมดดำ หรือกดท่าไม้ตายซ้ำในโหมดดำ และวิธีสุดท้ายการกดสกิล E ค้างครับ มาดูวิธีการเล่นรูปแบบแรกกันก่อนเลยครับ เน้นทำ damage จากการโจมตีปกติ ตัวของ Skirk เราจะให้เพื่อนๆในทีมทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับน้ำแข็งก่อนนะครับ ซึ่งในทีมนี้มันคือน้ำและน้ำแข็ง ลองสังเกตดูมันจะมีการ drop รอยแยกมิติทางฝั่งซ้ายมือครับที่ลูกศรกำลังชี้อยู่ ทีเนี้ยเมื่อครบ สาม ผมจะให้ Skirk กด E เพื่อเข้าโหมดดำและกด Q เพื่อ buff ตัวเองเลยครับ และเราจะทำการโจมตี ห้า ครั้ง ครั้งที่ ห้า มันจะจบด้วยท่าปาดแบบนี้ครับ ก็ทำการโจมตีอีกหนึ่ง move set จบครั้งที่ ห้า ปุ๊บ แล้วผมก็ชาร์จตีอ่าเพื่อทำการดูดตัวของรอยแยกมิติเข้ามา แล้วก็ทำการโจมตีอีกครับปุ๊บ ลองสังเกตดูว่าไอฮิตที่ ห้า จะเป็นฮิตแรงครับ เมื่อกี้ปาดไปแสนสี่ใช่ไหม พอฮิตที่ ห้า ปุ๊บก็ปาดอีกแสนสี่ครับ ทีนี้พอเราจบ combo ก็จะวนกลับไป set up combo ที่เพื่อนครับ เพื่อให้เกิดการ drop รอยแยกมิติมา ลองสังเกตนะ เมื่อตัวของโรซาเรียและนายน้อยนะครับทำ damage ธาตุน้ำทำ damage ธาตุน้ำแข็ง ใส่ตัวมอนเกิดปฏิกิริยา ตอนนี้ตัวของรอยแยกมิติมันเป็น สาม แล้วใช่ไหมแล้วผมก็ให้ดาเรียทำการ buff ครับผม Skirk กด E และดูดรอยแยกมิติเข้ามาครับ แล้วก็เล่น concept ง่ายๆแบบเดิมเลยครับ ตีปกติ ห้า ครั้งปั๊บครั้งที่ ห้า นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วก็ตีครั้งที่ ห้า ครับ ปั๊บ หนึ่งแสนสี่หมื่น รอยแยกมิติ drop มา สอง ผมกดชาร์จตีเพื่อดูดเข้ามาครับ แล้วก็ทำการโจมตีเหมือนเดิม ปั๊บครั้งที่ ห้า หนึ่งแสนสี่หมื่น ครับอ่าแล้วก็ทำการตีอีกปั๊บนะครับ หนึ่งแสนมอนก็ตุยแล้ว ผมย้ำนะว่านี่คือวิธีการเล่นฉบับง่ายๆ ในรูปแบบที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเล่นแบบ advance มากขึ้นไปกว่านี้ได้ เช่น คุณอาจจะมีการ dash เพื่อทำการ cancel animation ถ้าใครอยากเห็นการทำ combo rotation แบบเชิงเจาะลึกนะครับ สามารถรับชมได้ที่ช่อง I Win to Lose เลย ในคลิปนี้ผมจะเน้นที่ความง่ายเป็นหลักนะ แล้วตัวของ Skirk จำเป็นต้องดูดรอยแยกให้มันครบ สาม เสมอไปไหม จริงๆ ถ้ามองในแง่ของเราจะเอาแบบ max อะดูด สาม ก็ดีที่สุดเลยครับ แต่ว่าในการเล่นทั่วๆไปอ่ะบางจังหวะคุณสามารถดูดมาแค่ สอง แล้วก็ลุยทำ damage ตามปกติตาม combo ที่คุณชอบเล่นได้เลยนะครับ มันพลิกแพลงได้หลากหลายสถานการณ์ เพราะบางคนน่ะไม่ได้อยากจะรอให้มัน drop ครบ สามไง บางคนอยากจะลุยเลย ทีนี้มาดูการ burst ท่าไม้ตายกันบ้างครับ Skirk ให้กดสกิล E ค้างเพื่อเพิ่มเกจท่าไม้ตาย หลังจากนั้นให้เราทำการ set up combo จากเพื่อนๆในทีมครับ และเมื่อเรา set up เสร็จเรียบร้อยให้สลับมาที่ Skirk ครับ และกด E ค้างเพื่อดูดกระจกเข้ามา หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดสกิล Q เพื่อทำการ burst ได้เลยครับ เราก็จะได้ฉากแอนิเมชันเท่ๆแบบนี้มาครับ ปาดไปฟึบฟึบฟึบมอนหาย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ดูสะใจมากๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบการ burst damage แบบนี้ แล้วใน ไอ ดี ของตัวเองมีโมนา เหมาะกับการเล่น combo แบบนี้เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวของโมนามี buff Omen แล้วก็มีการ buff สมุดมังกรด้วย จึงทำให้อาจารย์ Skirk เวลากดท่าไม้ตายเนี่ย โอ้โห burst ได้รุนแรงมากๆครับ ปั้ม โดนดึง ulti หายเลยพี่ครับแล้วถ้าเกิดผมอยากให้มีแอนิเมชันเท่ๆและอยากตีปกติด้วยล่ะเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ใน Abyss ได้นะครับเพราะเปิดมาท่าไม้ตายของทุกตัวละครในทีมของเรามันเต็มอยู่แล้ว Skirk ก็กดท่าไม้ตายไปก่อนปึ๊บแล้วก็ให้เรากด E เพื่อเข้าโหมดครับหลังจากนั้นเมื่อมีรอยแยกสามมิติครบสามก็กดชาร์จตีเพื่อดูดรอยแยกเข้ามาแล้วก็ลุยทำ damage ได้เลยแต่เราจะกด Q สองรอบไม่ได้นะครับเนื่องจากตัวของท่าไม้ตายเนี่ยมันจะมีติด cooldown นั่นเองครับถามว่ามันสามารถพลิกแพลงได้เยอะไหมมันพลิกแพลงได้เยอะมากๆผมอะให้ไอเดียเป็นพื้นฐานวิธีการเล่นแบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนี้คุณสามารถเอาไป adapt สร้างความ advance เพิ่มขึ้นตามสไตล์คุณได้หมดเลยผมเป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งแนวทางนะคุณลองเอาไปปรับใช้ดูเดี๋ยวเรามาดู stat ทีมสี่ดาวของ Skirk กันครับตัวแรกเลยดาเรียผมจะเน้นค่าหลักๆก็คือฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ทำเลือดไว้ที่ สี่หมื่น ครับใส่นาฬิกาฟื้นฟูใส่ถ้วยพลังชีวิตแล้วก็ใส่หมวกพลังชีวิตครับโอเคอันนี้ก็เป็นกลุ่มดาว ซี หก เนาะถามว่าไม่มี C เล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ถ้าเกิดมี C มันก็จะ buff ได้แรงขึ้นครับในน้อยก็เป็น concept เดิมๆเลยใส่เป็น emblem ครับเน้นไปที่ฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ balance cri ครับตัวของโรซาเรียก็เหมือนกันผมทำฟื้นฟูพลังงานเพื่อมาเน้นวน ulti มาเน้น buff cri แล้วก็มาเน้นการแปะน้ำแข็งจากท่าไม้ตายครับผมเรามาดูประสิทธิภาพการใช้สี่ดาวเล่นด้วยกันกับ Skirk ครับผมก็ set up จากตัวของนายน้อยแล้วก็ตามด้วยโรซาเรียครับทีนี้ก็ให้ดาเรีย buff ทีนี้ลองสังเกตว่าตอนเราเปิดมากระจกมันมีแค่สองใช่ไหมบางคนจะดูดสองแล้วเล่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามอน wave แรกมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นหรือคุณจะรอดูดสามเพื่อมาสับให้มอนเนี่ยมันเหลือเลือดประมาณสักครึ่งหลอดก็ได้เหมือนกันจากการใช้ทีมสี่ดาวถ้ามันเป็นทีมห้าดาวหรือ full team premium team อ่ะเลือดมันเข้า cap ไปแล้วครับอันเนี้ยเราก็เลยต้องรำอีกชุดหนึ่งเนาะะผมให้ Skirk ทำการตีไปหลักๆลองสังเกตดูว่าไอ hit damage ที่แรงที่มันมี damage ขึ้นหลักแสนน่ะมันจะมาจากฮิตที่ห้าครับในจังหวะที่เราจบฮิตที่ห้าแล้วคุณก็สามารถที่จะชาร์จโจมตีได้ซึ่งเลือกเอาตามความเหมาะสมได้เลยเพราะว่าแต่ละคนเล่นนี่มันมีความแตกต่างกันในระดับหนึ่งครับเล่นไม่เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้ concept ในการเล่นแบบใกล้เคียงกันเนาะเนี่ยอย่างในตอนนี้นะครับผมก็ทำการให้ Skirk นะครับ buff ไปแล้วก็โจมตีได้เลยอ่ะนี่ก็เป็นไอเดียในการเล่น Abyss รอบรอบนี้ครับมาลุยต่อที่ห้องสองกันเลยครับผมให้โรซาเดียทำการแปะน้ำแข็งในน้อยแปะน้ำครับมันก็จะ drop รอยแยกมิติมาตอนนี้มีสองรอยแยกแล้วพอเรา set up จบนะครับครบสามรอยแยกผมกด E กด Q เพื่อดูดรอยแยกเข้ามาแล้วทำ damage เลยมอนมันก็จะมีถ่วงเวลาเราประมาณหนึ่งนะครับในจังหวะนี้ผมก็เก็บพลังงานของตัวละครไว้ก่อนแล้วค่อยทำการ set up ใหม่อีกรอบรอบหนึ่งครับนี่ผมก็ทำการ buff ไปเลยเนื่องจากไอ ตัว phase phase เนี้ยของ Abyss นะครับมันจะเน้นไปที่การเคลียร์ เกจโล่ของมอนครับก็ไม่มีอะไรมากก็ทำการโจมตีโจมตีเพื่อล้างเกจสายฟ้าไปได้เลยครับเนื่องจากอาจารย์เป็นตัวน้ำแข็งก็ล้างเกจได้ดีอยู่แล้วเนาะทีนี้พอมาถึง ไอตัวม้าบินนะครับตัวตัวนี้ ก็เหมือนเดิมเราเก็บพลังงานทุกอย่างให้พร้อมให้เรียบร้อยพอมันเปิดตุ่มให้เราตีครับสังเกตว่าตอนนี้มีตุ่มสายฟ้ามาแล้วก็ให้ตัวของโรซาเรียนะครับทำการ set up ไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ให้ตัวของอาจารย์นะครับรุยทำการโจมตีได้เลยอันนี้ก็เน้นตีตุ่มให้แตกครับแล้วก็จะให้โรซาเรียที่คอยทำน้ำแข็งจากนอกสนามช่วยล้างเกจด้วยแล้วก็อาจารย์ก็ทำ damage ในสนามก็ล้างเกจด้วยเช่นกันครับพอมอนน็อกก็ทำการลุยได้เลยนี่แล้วก็ตามด้วยนายน้อยครับผมแล้วก็ตามด้วยดาเรีย buff ไปอาจารย์ก็ทำการตีไปปับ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 ดาเรียจะมีบทบาทในการเป็นโล่แล้วก็ buff ตีไว้ให้อาจารย์ฮะลองสังเกตดูว่านี่โอ้โหแค่ใช้ sup สี่ดาวก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแล้วแล้วมาต่อกันที่ห้องสุดท้ายครับปกติเวลาเราเล่นน่ะเรามักจะ set up จากนายน้อยก่อนแล้วค่อยโรซาเรียใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยที่ผมกด E ของโรซาเรียเข้าไปอ่ะและตามด้วยนายน้อยอ่ะเพื่อให้มัน drop เศษรอยแยกมิติออกมาเลยนะครับมันจะได้ ครบสามตอนที่ผมสลับตัวมาที่อาจารย์ Skirk พอดีอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมก็ได้นะบางคนชอบเล่นสองรอยแยกแล้วก็เข้าโหมดเลย buff เลยตีเลยก็ได้เหมือนกันหรือบางคนจะรอสามมันแล้วแต่ ความพึงพอใจของแต่ละคนเลยนะครับถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้หมดเลยนะถ้าอย่างส่วนตัวของผมอะในจังหวะที่เราสามารถเก็บได้สามผมก็จะรอเก็บสามก่อนแล้วค่อยดูดเข้ามาแล้วก็ทำการโจมตีแบบนี้ครับสามารถจบตัวห้องสุดท้ายนะครับได้ในสอง rotation ทีมสี่ดาวก็ถือว่าตึงในระดับหนึ่งเลยสำหรับผมนะผมถือว่าเก่งนะครับกับการใช้ทีมประมาณนี้สรุปเรื่องการจัดทีมเราสามารถเอาตัวละครธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งมาประยุกต์ใช้ได้เกือบหมดเลยครับยกตัวอย่างนะดาเรียเอามาเป็นโล่แล้วก็ buff ตีไวนายน้อยเอามาแปะน้ำนะครับโรซาเรียเอามาแปะน้ำแข็งแล้วก็ buff cri หรือในตู้กาชาปัจจุบันนี้ถ้าคุณสุ่มอาจารย์แล้วได้แคนเดส ซี หก มาก็เอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับใช้ตัว heal เป็นชาร์ลอตเอามาแปะน้ำแข็งได้ด้วยหรือคุณจะใช้โล่ heal เป็นดีโอนาก็ได้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมสองน้ำสองน้ำแข็งถ้าใครมีพรีเมียมทีมก็ใช้ไปเลย buff โหดครับเชินเหอน้องกาแฟ แล้วก็ฟูครับหรือถ้าไม่มีเฉินเหอก็สามารถเอาตัวอื่นมาทดแทนได้เหมือนกันเช่นคุณยายคุณยายอ่ะใส่เซตนัดแลนด์เอามา buff ได้ครับแม้เขาจะลดต้านน้ำนะแต่ก็เล่นในทีมนี้ได้ดีหรือเอาเย่หลานมา damage ทีมก็เยอะมากๆครับถ้าไม่มีน้องกาแฟก็ใช้เป็นชาร์ลอตเอามา heal เล่นกับฟูได้เหมือนกันหรือคุณอยากจะเล่นเป็นทีม burst damage แบบแรงๆเบิ่มๆเลยกดท่าไม่ตายทีมมอนหายก็ใช้โมนามา buff ครับผม ถ้าเกิดเรางบน้อย เรามีแค่ฟูแค่ตัวเดียวก็ใช้เป็นนายน้อย แล้วก็ชาลอตฮิลได้ หรือคุณจะเล่นเป็นคุณยาย แล้วก็เล่นทีมสองน้ำอย่างนายน้อยเย่หลานครับผม ใช้ตัวนอกสนามอย่างการยูกดท่าไม่ตายก็ยังได้เลยนะ โคโคมิเอามา heal ถือสมุดมังกร buff ครับ หรือคุณจะใช้น้องหลามเอามาเป็นตัว support ก็ได้เหมือนกันครับ ใส่เซตนัทแลนด์ถือสมุดมังกรเอามา buff ให้กับท่านอาจารย์เนี่ยแหละ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ หลักๆแล้วเราก็เลือกมาตัวละครธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งที่มีความสามารถในการ buff หรือมีความสามารถในการแปะน้ำแปะน้ำแข็งอย่างเงี้ย ภาพรวมของทีมอาจารย์ในณเวลานี้มีกาแฟกับไม่มีกาแฟต่างกันมากๆครับ แต่ถ้าไม่มียังเล่นได้อยู่ยังแรงอยู่ครับ เพียงแค่มีกาแฟความแรงมันจะขึ้นไปสู่ความแรงที่สุด maximum ที่สุดอะ top team ในนะตอนนี้ก็เลยเป็นอาจารย์กาแฟเชินเหอฟู หรือไม่มีเชินเหอนะครับใช้เป็นเย่หลานได้ ใช้เป็นคุณยายก็ยังได้เลย ส่วนทีมที่เหลือเนี่ยที่ผมยกตัวอย่างมาเพื่อนๆเอามาปรับใช้ได้หมดเลย หรือใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะปั้นตัวไหนมาเล่นด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะ เดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้ครับ ต่อมาครับเรื่องความคุ้มค่ากลุ่มดาวของอาจารย์ เอาจริงๆนะจากที่ลอง test มา ซี ศูนย์ จบแล้วเก่งมากๆแล้ว แล้วถ้ามีงบอยากไปต่อล่ะเปิด ซี หนึ่ง คุ้มไหม จากที่ test มาอาจารย์จะมี damage เสริมเพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งภาพรวมมันแรงกว่าดาวศูนย์ไหมมันก็แรงกว่าแหละ แต่มันยังไม่ได้ peak ขนาดนั้น ผมเลยมองว่า ซี หนึ่ง มันเป็นแค่ทางผ่านนะครับไอ้ความ peak จริงๆอ่ะมันอยู่ที่ ซี สอง ครับ เพราะว่าโหมดโจมตีปกติก็จะแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งเลย รวมถึงการ burst ท่าไม้ตายก็จะแรงขึ้นอีกเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้อัปเกรดจริงๆ มันคือดาวสองครับ ถ้ามีงบไปไม่ถึงดาวสองก็หยุดแค่ดาวศูนย์แต่ถ้ามีงบถึงดาวสองก็ลุยเลย อันนี้การันตี test มาแล้วว่ามันแรงจัดๆและดาวสี่ก็จะเป็นทางผ่านเพื่อไปหาดาวหกครับ เมื่อคุณไปถึงดาวหกได้ มันจะมี damage เสริมมาให้กับอาจารย์ พอเรา burst damage รวมๆกันแล้ว มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆ ที่ใช้คำว่าโคตรของโคตรแรงได้เลย หลังจากนั้นคุณจะได้ปุ่ม skip abyss มาครับ skip ในที่นี้ไม่ใช่การกดข้าม แต่เป็นการกดท่าไม้ตายแล้วข้ามไปอีกห้องหนึ่งเลย <laughs> อ่ะแป๊บเดียวถึงห้องสองแล้วนะครับ เราก็ set up กันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กดท่าไม้ตายของอาจารย์ครับ ก็ skip ไปห้องสามเลยครับ ไวไป โอ้โห รวดเร็วทันใจครับ นี่ครับ ถึงห้องสุดท้ายครับ set up ในทีม แล้วก็กดท่าไม้ตายของอาจารย์ครับ ก็จะ skip จบห้องเลย แล้วก็ไปเล่นห้องล่างแล้วก็ผ่าน Abyss แล้ว <laughs> นี่อะไรคือ ซี หก และอาวุธของอาจารย์ล่ะจำเป็นต้องเปิดไหม แน่นอนว่าประจำตัวนั้นมันดีที่สุดครับ เพื่อนๆสามารถดูกราฟตามนี้ได้เลย อันนี้ผมต้องขอขอบคุณเครดิตจากทาง i win to root ด้วยครับ ถ้าเกิดคุณมีดาบห้าล้านมีเจดมีมิส ในแง่การใช้งานคุณจะไม่เปิดประจำตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าอาวุธเหล่านี้ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งแล้ว แม้มันจะสู้ประจำตัวไม่ได้ ส่วนสำหรับคนที่เป็นสายฟรีสายงบน้อย ก็สามารถเลือกใช้อาวุธสี่ดาวตามภาพภาพนี้ได้เลยครับ มาดู artifact วิธีการปั้นตัวละครกันครับ เพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นเซตประจำตัว หรือจะใส่เป็นเซต hunter เมื่อเล่นกับฟูดีน่าก็ได้เหมือนกันนะ อีก choice หนึ่งถ้าเกิดมีสี่กาสวยๆ ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจครับ ถ้าเซตไหนที่มีออฟหลักออฟรองสวยๆ เลือกเอาเซตนั้นมาใช้ได้เลยครับ ส่วนตัวผมเลือกใช้เป็นเซตประจำตัว โดยการเลือกใช้ออฟหลักออฟรองดังนี้ครับ ออฟหลักนาฬิกาใช้เป็น เอ ที เค ออฟรองหา cri rate cri damage ครับ และถ้วยผมจะเลือกใช้เป็นโบนัสน้ำแข็ง แต่ว่าถ้าเล่นกับฟูมันจะมี choice เพิ่มครับ คุณจะใส่เป็นโบนัสน้ำแข็งหรือ เอ ที เค ก็ได้ ให้เลือกจากออฟรองที่สวยมากกว่า อันไหนติด cri มาเยอะมูลค่าสูงๆ เอาเป็นอันนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดในทีมของเราไม่มีฟูต้องเป็นโบนัสน้ำแข็งเป็นหลักครับ และสุดท้ายหมวกให้เลือกเป็น cri จะเป็น cri rate หรือ cri damage ก็ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธที่ใช้ ขึ้นอยู่กับ build ในทีมของเราอ่าเดี๋ยวผมแชร์ที่ผมปั้นไว้นะ ก็คือ final นะครับ ผมก็ทำ เอ ที เค ไว้ที่ สองพัน กว่าๆและในส่วนของค่า cri ครับ ผมทำ cri rate ไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้เมื่อเราเล่นเป็นสันพองน้ำแข็งมันจะมี cri rate เพิ่มขึ้นด้วยครับ cri rate ของเราในการต่อสู้ครับ ให้มันอยู่ในเกณฑ์ แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ตรงเนี้ยเฉลี่ย damage อาจารย์น่ะจะดีมากๆ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ตีปกติตีไวตีถี่มากๆ การตีติด cri มันเลยทำให้ damage มันสูงขึ้นครับ ส่วน cri damage ผมทำไว้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีอาวุธ ห้า ดาว หรืออาวุธที่มันให้ค่า cri คุณปั้น cri damage ไว้ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของอาจารย์ Skirk ครับ เป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่หลายๆคนได้ทดลองเล่นกันแล้ว หรือได้ลองเปิดมาเล่นใน ไอ ดี ของตัวเองแล้ว รู้สึกประทับใจหรือไม่ประทับใจตรงไหน สามารถแชร์ข้อมูลบอกต่อกันได้นะครับ เช่นบางคนเล่นแล้วแรงถูกใจโดนใจมากๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีกาแฟมันยังไม่แรงขนาดนั้น แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านคอนเทนต์ได้นะ งั้นเดี๋ยวเรารอกาแฟ rerun ละกัน หรือบางคนอาจจะชอบที่อาจารย์เล่นทีมน้ำแข็งแบบนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบ มันก็แล้วแต่ความต้องการหรือความชื่นชอบของแต่ละคนเลยครับ ใครที่เปิดอาจารย์มาเล่นแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะ ถ้าโดยส่วนตัวของผมนะ อวยชอบจบ <laughs> อาจารย์สวยอะอาจารย์เก่งด้วยอะถ้านับในแง่ของ full team ในณตอนนี้นะ ทีมอาจารย์ก็ติดในระดับ top meta เหมือนกันนะครับ ตอนนี้top top meta ก็มีอย่างเทพไฟอาเรชิโนพี่นิวอะไรแบบนี้อาจารย์ก็เข้าแก๊งนั้นไปด้วย ถือว่าเก่งเลยครับ โอเค เนื้อหาก็จะประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย